ตามท้องเรื่องนี่
นี่
ปลูกป่า ขอต้น
นี่
จะไปได้ไหมเนี่ย
ไปเลย อาเธอร์เล่นได้ที่เลนอย่างเงี้ยลูกแม่ปลูกป่า
เริ่มจะปุดละ
คนนนท์ค่ะ จ้า
ไม่เคยลงเลน
โอ้ ไปเหยียบอุดรูปูซะแล้ว
หันมา
เนี่ยตรงเนี้
เลย
ยสีสันเลยนะแอลแม่ชอบ
มา อาหันหน้ากับพ่อไป
แม่ชอบเลยนะตรงเนี้ยสีสัน
นี่ออกไม่ได้เนี่ยโดนเหยียบ
ตอนลงเลนตอนปลูกป่าเนี่ย
นี่ครับ
แม่ไม่ถ่ายรูปให้แม่เลยว่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นี่ปู
ต้นหนึ่งอายะ
ลูกมันปูแสมตัวเล็กเนาะ
ย่าลึก
อันนี้ก็ มันหลาน
ย่าขึ้นเธอย่าขึ้นไม่ได้
โอ้ นี่เอ๊ะ <laughs> ปูมหนีไม่ได้มันโดนหนีบ
เอาตีนเหยียบเนี้ยแล้วก็เนี่ย แล้วก็อย่างเงี้ยใส่ไป
ตีนเหยียบเลยอ่ะ
ย่าปลูกไป3 ต้นแล้วเก่ง
นี่ครับไทเลน
เอาเลยปล่อยสิ อาเธอตบมือย่าหน่อย ตบมือย่าเก่ง
นี่คือปูกำดาบนะ
ย่าเก่ง
นี่คือปูกำดาบนะครับ
ท่าอะไร
ย่าเก่งมากโอ้โห มีแต่ปู่เก่งคนเดียวแหละ
นี่ปูกำดาบครับปูกำดาบ
อะไรก็ปู่เก่งมาก รักปู่มาก
น้องเธอไม่ช่วยหรอกเดี๋ยวเธอไม่เล่นตรงนู้นหรอก
จะไล่ ไปอยู่กับปู่ที่สุพรรณแล้วยาย
มันใจ
ได้
อ่างก็ซื้อให้ไม่รักย่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพ่อว่า
ดินที่นี่มันแบบเหยียบแล้วมัน
พอเจอปู่จะไปกับปู่แม่หันมาดีๆหันหน้ามา
ไม่ นี่นะไม่เหมือนดินบ้านเรา
อ้าว
โอ้
อ่ะพี่อาพี่แอลจับต้นไม้
ไป
ฮะ
จับต้นไม้
โอ้มันมีดอก
ถ่ายรูปเหรอ่ะ ได้เล็กงานหน่อย
จับต้นไม้เร็ว
ไป ก็
อามดูดิมานั่งกับพ่อนี่พี่เขาไอ้ลุงเขา
นี่แต่เนี่ยเขาขึ้นเป็น เลนมันแข็งดีอ่ะ
ข้างล่างมันแข็งเนี่ย
ใช่
เอาเชิญครับ
เนี่ยปูเนี่ยที่จะทำปูเค็มไหม
นี่ปูกำดาบ
ไม่ใช่
ถ้าเกิดปูเค็มจะเป็นปูแสม
แหมกล้ามใหญ่
นั่งเลยครับเดี๋ยวจะลงมา
ทีละคนลูกหมดละ
เดี๋ยวล้างเองพี่ไม่ต้องมา
นี่ปู
ใจ
พ่อจับมือหลัง
โอ้
ไอ้ลากไปเยอะใช่ไหม
มันขึ้นแต่
เอาละอันนู้นเข้าคลองอ่ะ
ดินอย่างนี้ใช่ไหม ที่บ้านมันก็ไม่ขึ้น
อันนู้นเข้าคลองนู้น นี่มีน้ำออกมาสัก
โอ้ตายแล้วเหนียวเกาะขานะดู
ปูปูลูก ครับครับครับ
ตายแล้วไม่ออก
มีน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมคะ ครับลูกครับปู
อ๋อครับ
ไม่เหมือนบ้านหนู
มา
ท่วมนู่นแหละ
เป็นเดือน
ไม่บอกโอ้โหตั้งแต่ทีแรกก็เสร็จแล้วเนี่ย
ท่วมเป็นเดือนนะบ้านหนูอ่ะ
โอ้กล้ามดาบเยอะมาก
ขังในนาขังอยู่ใน
นี่ก็เข้ามาปลูก
ตาย
ป่าชายเลนเหมือนกัน
ท่วมนา ตายใครตายหมดเลยมะม่วงอะไรไม่เหลือเลยจ้ะ
นี่มีลิงอ่ะ
ตายเลยล่ะเมืองนนท์ปีที่แล้วอ่ะตายจริงปี54อ่ะ
ปลูกได้ค่ะแต่มันก็จะไม่อร่อยเหมือนที่
ได้
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋นี่ดูว่าออกมานั่งปลายกิ่งโดดน้ำแล้ว <laughs> จะถ่ายไม่ทันนะ
ลิงหรือหมา
ยิ่งลิง ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งกันแล้วคนมา เนี่ยเธอดูโดดลิงมันโดดข้ามฝั่ง
เริ่ม เนี่ยเริ่มมีคนเที่ยวก็ดีนะได้มีรายได้จังเลย
เออจะช่วยอะไรครับเออช่วยอะไรพ่อ
เนี่ยไอ้นี่ แจ๋วเลย
แม่งปลูกป่ายังไม่กลบดินเลยบ้าบอ
ใครอาร์มเหรอ บ้าละ
เหยียบ
ไม่ลงไม่ลงลูกเลอะ
เดี๋ยวน้ำตะกอนกันนั่นเองอ่ะ
พี่ว่าพี่มายืนตรงเนี้ยพี่โดนดูดไปแล้วเนี่ย
อ้าวไปไหนแล้วลิงไปนั่งนู่นแล้ว
อายก็นั่งบนหัวเรือก่อนดิ เดี๋ยวค่อยล้างทีละคนมา เอาเธอมาหาย่านี่ หาย่าเนี่ยมานั่ง
เธอดูลิงนี่ลิงมันนั่งปลายกิ่งไม้เนี่ย
เดี๋ยว
นี่ นู่นลิงมันนั่งปลายกิ่งไม้นู่นเห็นป่ะน่ะ
นู่นดูปลา นู่น
โดดน้ำข้ามมานี่ตวงแล้ว
โดดลิงโดดน้ำตูมตูมนู่น โดดเห็นประตูเบลเลอร์น่ะ น่ะลิงตัวเบลเลอร์
นี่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  นั่งนี่นะ
นี่ปลามาแล้วปู่
ท้ องแก่ด้วย
ไอ้นี่มาปลาโตนี่นี่อาเธอดูนี่
นี่
นี่อาเธอนี่ปลามาแล้วนี่
เห็นป่ะ
นี่นี่อาเธอมองมือย่านี่
เห็นปลาป่ะน่ะ
นี่
เห็นป่ะ เห็นเงี้ยวนี่แกมานี่ตัวไงเนี่ย
เออนี่
เนี่ย
หูตายก็เกโล เธอยืนดีๆเลยยืนดีๆเออ เอ้า
ขยัน
เย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยาก
ยังไงครับ
เย็นไหม อ่ะ
น้องเน่ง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 โอ้ย
โอ้โหอยา ก
ไหนมีกิจกรรมร่วมแล้วไปแล้วนู่นโดดน้ำจริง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 
อยาก โอ้อยาก
นี่นั่นโอ้โหอย่างแรงเลยเครื่องมาปูดนู่นนู่นนู่น
ว่าถามเขาหน่อยดีไหม
นี่นี่ เขาหลบกันได้
ไม่ต้องกลัวนะหนูอยู่กับลุง
นั่นดูความฝั่งเลย
น่าดูดิมันตัวใหญ่มากเลยนี่มาเตอร์
นู่นตัวนู้นข้ามฝั่งตรงทุกแขน
นี่ขึ้นมานี่แล้วนี่ นี่ขึ้นมานี่แล้ว
ดูดิ นู่นครับ
นี่ลิงนะลิงนั่งมงนั่นเอามาจับปูกินพี่แก้ว
โดนดูดตรงเนี้ยแหละ
โอ้ยมีนกด้วย
แต่เลนเขาดีนะ เลนเขาไม่เน่า
มันตาย
เขามีอันนี้ไงใบไม้
อะไรตายไม่ตาย โอ้อายลูกแกจะลงน้ำแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยลง
นี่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 ยายดูยายดู
ฟุ้งแล้ว
ยายดูฟุ้งแล้ว ยายดูฟุ้งแล้วนี่
ครับ
แย่ปูก็เยอะ
เยอะปูไอ้
เย็นไหมเย็นดีไหม
ตาไม่
เย็นดีไหม
นี่ก็เป็นลิง
จะบันลุงแม่ส่งให้พี่แอนส่งอะไรที่ช่วยชักขึ้นเลยนะ จะบัน
เราเด็กน่ารักเราเด็กน่ารัก
ต้องมีสองอัน
ไม่ได้แล้วลูกลุงจะไปแล้วลุงเรือออกแล้วปู่เรือออกแล้วเรียกปู่ดีกว่า
นี่ นี่นี่ลิงนั่ง
ปู่เรือออกแล้ว
เห็นลิงมัน
นี่ลิงมานั่งนี่แล้วมันนั่งแอบมองอาเธอร์แล้วนี่
ลิงมันแอบมองอาเธอร์นะ เห็นไหมเนี่ย
นี่
เห็นเปล่า
อะไรเขากรีดการ์ดคืออะไร
เขาสนุกกันใหญ่
เด็กเด็ก
เด็ก เด็กก็สนุกเด็กบางคนไม่เคยลงเลนไง ไอแอลยังแข็งค่ะ
จะ
ปั่นน้ำจะปั่นน้ำ
แอลแอลนี่กระดาน
นี่
กระดาน
นี่
ทะเลไอ้นี่
น้ำก่อยหรือน้ำจืดคะเนี่ย ฮะน้ำก่อยหรือน้ำจืดคะเนี่ย
น้ำเค็ม
เหรอ
เค็มเลย
ไม่ได้ชิมเลย
เค็มเลยไม่มีก่อยเลย
ถ้าเกิดน้ำจืดหอยแครงอยู่ไม่ได้
อ๋อ
ช่วงที่2 ปี 3 ปีที่แล้วที่เกิดพายุ
ตายมันจะหาหอยตาย
น้ำจืดลงมาเยอะ
7 วัน
อ้าวโดนปู
คลิปนี้ก็
โอ้โห
แค่นี้ก่อนนะครับ
น้ำใส่ปูแล้ว
อยู่ไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
น้ำใส่ปูซะแล้ว